7 นาทีกับ Forex Trick ทริคง่ายๆในการเทรด Forex ที่จะทำให้คุณเข้าใจ และมองเห็นจุดเข้าออกเป็นภายใน 7 นาทีนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับการใช้งาน EMA 5 ทำอย่างไรวิธีการอย่างไรถึงจะสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง 100%ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ พร้อมผลทดสอบย้อนหลัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป ส่วนวิธีการสเต็ปขั้นตอนนั้นทำอย่างไร พบกันได้หลังสปอนเซอร์จบครับ สินค้าที่ผมได้ทำการทดสอบในวันนี้ก็คือคู่เงิน Euro USD นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆปรับ time frame ไปที่ 4 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆหยิบ indicator ตัวสำคัญขึ้นมานะครับ นั่นก็คือตัว EMA หรือว่าตัว Moving Average Exponential นั่นเองนะครับ ให้ปรับ period ไปที่หมายเลข 5 ครับ EMA 5 นะครับ เป็นชื่อของ title นี้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 1 เส้นแบบนี้ แต่ EMA ตัวเดียวนั้นยังไม่มากพอที่จะสามารถทำกำไรทบต้น 100% ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 1 ปีนะฮะ เราต้องใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็น indicator พื้นฐานที่ชื่อว่า Stochastic นั่นเองนะครับ หลังจากเพื่อนๆเลือกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ ให้ปรับค่าตามนี้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ K นะครับเป็นเลข 5 เปอร์เซ็นต์ K smooth นะครับเป็นเลข 3 และเปอร์เซ็นต์ D smooth เป็นเลข 3 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของโซนนะฮะ เพื่อนๆปรับมาที่ Style นะครับ แล้วก็ปรับตัว middle band ออกนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัว upper band เราจะใช้เป็นเลข 75 lower band ปรับเป็น 25 เท่านี้นะครับ แล้วก็ปรับสีตามที่เพื่อนๆจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ และนี่ก็คือหน้าตา template ของเราในวันนี้นะครับ เมื่อเราเห็น stochastic แบบนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ ก็มักจะนะครับเทรดกันแบบนี้นะ ผมจะทำให้ดูในแบบที่ผิดพลาดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแบบที่มันสามารถที่จะหลบ false signal นะครับทำให้มันถูกต้องนั้นทำอย่างไรนะครับอย่างเช่น สมมติว่า sto เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือตัว sto นะครับ ตรงนี้คือตัว signal line นะครับ ก็เราก็จะถูกสอนมานะครับว่าเมื่อไหร่นะครับ cross กันแบบนี้นะครับ ตัว sto ตัด signal line ขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านบนเราก็ทำไงครับ เปิด buy สวนไปเลยนะครับ ผลคืออะไรครับ ลง ตรงนี้เช่นเดียวกัน ตัว sto ตัดขึ้นนะครับ ตัด signal line ขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็มักจะต้องถูกสอนมาว่าอะไรครับ เปิด buy ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็กราฟลงนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ยิ่งเข้าสู่โซน oversold ด้วยนะครับ ถ้า sto ตัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้ buy ได้เลยนะครับ buy ไปก็เป็นไงครับ พังพินาศนะครับ ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆ buy ไปกี่จุดนะ มันไม่ขึ้นสักจุดเลยนะครับ มันก็ลงหรือว่า ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัดขึ้นนะครับ เราก็จะถูกสอนว่าให้ buy ตรงนี้ให้มันขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ลงดิ่งเหวนะฮะ ตรงนี้คือความผิดพลาดนะครับที่มันเกิดขึ้นนะจากการที่ไม่มีระบบที่มีสถิติรองรับนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูวิธีแก้ไขนะครับในคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะฮะเราก็จะสามารถลด fault เหล่านี้ลงได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งละกันนะ เดี๋ยวลองไปดูsetup การเทรดดูนะครับ ตัวอย่างในกรณีขาขึ้น step แรกนะครับง่ายมากๆนะ เพื่อนๆ move สายตามมาดูตัว stochastic กันก่อนนะครับ ผมจะสนใจนะครับในการ cross over ระหว่างตัว sto กับตัว signal line ก็คือเส้นสีขาว cross เส้นสีส้มนั่นเอง แต่จุดที่ผมสนใจนะครับ ผมจะสร้างโซนขึ้นมาก่อน อย่างเช่นตอนแรกที่ทำไว้คือโซน 75 กับ 25 เนาะ ผมจะสนใจการตัดนะครับ บริเวณที่มันตัดในโซน 75 กับ 25 เท่านั้น ถ้าตัดนอกโซนนะครับ เหนือ 75 ขึ้นไปหรือต่ำกว่า 25 ลงมา ผมจะไม่สนใจ เช่น แบบที่ผมไม่สนใจก่อนนะ คือการ cross แบบนี้เห็นไหมขาวตัดส้มลงแบบนี้ แต่มันอยู่นอกโซนนะครับ หรือว่าขาวตัดส้มตรงนี้เห็นไหมมันก็อยู่นอกโซนสีน้ำเงินนะครับ สิ่งที่ผมสนใจมาดูนะครับ คืออย่างนี้ ขาวตัดส้มอยู่ในโซนเห็นปะขาวตัดส้มอยู่ในโซน ขาวตัดส้มอยู่ในโซน ขาวตัดส้มอยู่ในโซน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวดูstep ถัดไปดีๆนะครับ ตรงนี้มีการตัดขึ้นนะครับ แต่ว่าตัดนอกโซนเราก็ยังไม่สนใจนะครับ ตรงนี้มีการตัดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัดนอกโซนนะครับ ไปตัดอยู่เหนือ 75 ขึ้นไป ก็ยังนิ่งๆอยู่นะ เมื่อไหร่ก็ตามมีการตัดในโซนนะครับ เช่นบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นผมไหมสีขาวตัดสีส้มขึ้นนะครับ แบบนี้ การที่ขาวตัดส้มขึ้น คุณรู้แล้วนะครับว่าเป็นหน้า buy แน่นอน เพราะฉะนั้น step ที่ 1 เริ่มต้นที่ตรงนี้นะฮะดูดีครับ เราต้องมอนิเตอร์ตรงนี้แล้วนะ นี่คือ step ที่ 1 นะครับ ถัดมานะครับ step ที่ 2 ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากมีการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมองหาแท่งเทียนที่เป็นแท่ง setup หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ในกรณีขาขึ้น ให้เพื่อนเช็คเลยครับ 1 จะต้องเป็นสีเขียว และ 2 จะต้องเป็นแท่งที่มันหลุดลอยเหนือ ema 5 หลุดลอยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับของแท่งเทียนแท่ง setup เนี่ยที่มันแตะ ema 5 เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับถูก shoot ออกมาเลยนะครับ มีแรงซื้อสูงนะครับ ไม่กลับไปทดสอบที่ ema 5 เลย เพราะฉะนั้นแท่งแท่งนี้นะครับ เข้าข่ายสุดๆนะครับที่จะเป็น step ที่ 2 นั่นคือแท่ง setup ของเรา หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการเทรดเลยนะครับ โดยการวางออเดอร์ทันทีนะครับที่แท่ง setup นั่นแหละนะครับ หลังจากปิดแท่งเรียบร้อยแล้ว วางไปเลยนะฮะ SL นะครับให้วางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้า แท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้ RR นะครับ TP ตั้งไว้ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า เดี๋ยวดูผลกันนะฮะนะครับราคาก็ถูก shoot ขึ้นไปนะครับ ภายในไม่กี่แท่งนะครับ ก็ไปแตะ TP สำเร็จ กรณีขาลงนะครับ ก็จะเป็นการตัดในโซนเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนจากการตัดขึ้นเป็นการตัดลงนะครับ สีขาว cross ลง ตัดสีส้มลงนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ มีการ cross over ลงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น step ที่ 1 มาแล้วนะครับกราฟด้านบนมันก็จะค่อยๆม้วนตัวลงนะครับ ตามตัว Sto เช่นเดียวกัน step ที่ 2 นะครับ จะต้องมองหาแท่งหลุดลอยที่เป็นสีแดงและปิดใต้ EMA นะท่องได้ไหม step ที่2นะครับ ต้องหาแท่งหลุดลอยนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ และปิดใต้ EMA คำถามว่าแท่งแท่งนี้นะครับ มันใช่ไหม หลุดลอยไหมหลุดลอยครับ เห็นปะแต่ถามว่าเป็นสีแดงไหม ไม่ใช่สีแดงนะครับ ปิดใต้ EMA ไหมปิดใต้ EMA แต่ผิดอย่างเดียวคือเรื่องสีครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เราจะยังไม่เข้า แท่งถัดมาครับแบบนี้ถูกไหม หลุดลอยไหมหลุดลอยนะครับ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งแตะ EMA 5 เลย แล้วก็เป็นแท่งสีแดงปิดใต้ EMA แบบนี้ครับ เป็นแท่งที่สมบูรณ์ใน step ที่ 2 ของกรณีขาลงนะครับ short sell ได้เลยนะครับ ที่บริเวณราคาปิดนะครับ SL วางไว้ที่ High นะครับของแท่งก่อนหน้า TP 1ต่อ 1.5 เท่าเหมือนเดิม โอเค ตรงนี้ก็กำไรไปเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็ลงไป cross over กันอีกทีหนึ่งครับ ด้านล่างนะดูต่อนะครับเผื่อจะมีการ re-entry นะครับ เราสนใจไหมไม่สนใจ ยังไม่มีการ cross นะครับ ตรงนี้มีการ cross over ลงนะครับ ลงในโซนไหมต้องเช็คนะฮะ ในโซนถูกปะตรงนี้นะครับ cross ในโซน เพราะฉะนั้น step ที่ 1 เริ่มอีก 1 ครั้งแล้วตรงนี้นะครับ1มาแล้วนะครับ เราต้องมองหา 2 2 คืออะไรครับ หลุดลอย แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ปิดใต้ EMA อ๋อผมมองเห็นแล้วนะครับ ขออภัย แท่งนี้ cross ถูกไหมครับ แท่งนี้ cross ถูกไหม ตรงบริเวณนี้แถวๆนี้นะครับ แท่งถัดมาคือแท่งนี้นะครับ หลุดลอยไหมหลุดลอยนะครับ เห็นปะโซนตรงนี้ไม่ได้แตะตัว high ตรงนี้ไม่ได้แตะ EMA นะครับ แล้วก็ปิดได้ต่ำกว่า EMA ด้วย แท่งนี้แหละครับคือแท่ง setup แล้วก็ทำการเข้าที่ราคาปิดนะฮะ แล้วก็ SL วางไว้ที่ high TP อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่าปะเทรดให้มันเป็นระบบแบบนี้นะครับ แบบแผนปะกราฟก็ลงไปถึง TP เรียบร้อย ตรงนี้คือตัวอย่างในกรณีขาลงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าไอ้ที่ผมสอนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันสามารถพิสูจน์ได้ไหมทางสถิตินะครับ ผลทดสอบย้อนหลัง 1 ปีนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ ผมได้ทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของ Axi Broker นะครับ Broker ระดับโลก ถ้าใครอยากสัมผัสความเป็นระดับโลกนะฮะ ก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ผลทดสอบนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะผมทำการทดสอบระบบตั้งแต่กลางปี 2022 นะครับ จนถึงปัจจุบันคือกลางปี 2023 นั่นก็คือ test ทั้งหมด 1 ปีนะครับ สีเขียวคือเส้นที่ได้กำไร สีแดงคือเส้นที่ขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของโบรกเกอร์อื่นๆนะครับ ก็จะได้ผลแตกต่างจาก Axi นะครับ เพราะว่าแต่ละโบรกเกอร์นั้นมีราคาที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ผลอย่างที่เพื่อนๆเห็นความน่าสนใจคือ win rate สูงถึง 60%นะฮะ และสามารถทำกำไรได้ถึง 100% เต็มนะฮะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาเทรดในระบบนี้นะครับ 10,000 เหรียญนะฮะจบปีนะครับเพื่อนๆจะได้อีก 10,000 เหรียญกลับไปนั่นคือเป็น 100% นั่นเองนะครับ โดย maximum drawdown นะครับเพียงแค่ 15%เท่านั้น ผมใช้ risk ความเสี่ยงอยู่ที่ 5%นะครับ ลืมบอกไปนะ เพื่อนๆสามารถปรับลด risk ลงได้นะครับ ไม่อยากให้ปรับขึ้นนะครับ แต่อยากให้ปรับลงเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้เป็นไอเดียในการเทรด อยากเพื่อนๆลองนำไปต่อยอดดูนะครับ ถ้าได้ผลดีอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ